สวัสดีครับผมสวัสดี
กินกัน กินของง่ายพี่น้องกินของง่าย
แมนครับผมมากินเขาทำกันเด้อครับ
วันนี้ครบทุกตำแหน่งเลยนะครับผม
ใช่ครับ
นี่มาครับกินของปลา
กินข้าวปลาครับกินข้าวปลามาเด้อครับเด้อ
ของปลานะครับผม
ฮะ ทางออกไปแล้ว
นี่วันนี้ก็มาครบทุกตำแหน่งครับ
ปุ๊บแปดไม่เดี๋ยวเด็ก
กินเขา แป๊บเดียวพี่น้อง
ไม่ถ้าเป็นพื้นปูนไม่แน่นี่มันเป็นเบาะ คือปกติตีปกติมันก็รอดอยู่แล้ว
นี่ผมก็ที่จะกิน
อยากให้ว่า
กินบ้าง มาจากฮ่องกงของฝาก
คือมาจากฮ่องกงด้วยเราก็เป็นปูดหรอมั้ง พอมุนมวนพอมุนมวน นั่งกินเขานั่งกินเขาพี่น้อง
หน้าไปใช่ไหมมันก็หมุนไปไหมแต่ว่าอันนี้ให้ทำอย่าง
วันนี้ก็มาครบทุกคนครับหลังจากประชุมเสร็จพี่น้องตอนนี้ก็ยังประชุมอยู่ครับ กำลังเข้าห้องดำนะครับผมกำลังประชุมกำลังเข้าห้องมืด โอ้ยอย่าคุยกัน นี่เอา
เอาแล้วพี่เบนล่ะพี่เบนเห็นไหม
ตามอยู่โลกัน
ฝากติดตามด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ฝากเด้อครับผม ฝากกดติดตามถูกใจค่ายเปลี่ยนเด้อพี่น้องใครครบ1 ล้านแล้วผมก็จะได้เงิน500 บาทครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
วันนี้เป็นวันประชุมใหญ่ของบริษัทเรานะคะ เดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศก่อนประชุม
ไปออกมาเลย
นี่คนขับรถนะคะ
สวัสดีครับ
ยังอยู่บอกว่าเข้าไรออก
คอมเมนต์นี่อยู่ อะไรพูดที่ยังถึงไม่ได้เถิด
อันนี้คือ หมอลำมรดกโลกนะคะนี่มรดก
เนี่ย อาวุโสนบ่
หมอลำมรดกสถานอันนี้หมอลำครูขวัญมรดกโลก
เก่า
เก่า
หมอลำท่องจัง
หมอลำท่องจัง ท่องจังกับท่องกอง
แต่สมัยว่าท่านมีคีย์บอร์ดโดแลน
โอ้ยยังบาท
นี่
หมอลำมรดกโลกหมอลำพกโลก
ว้าสวยมาก เนี่ยปองขนาดถึงมาก ไม่เคียงน้องโอ๊กลงนะคะนี่คือกรอบหน้าเขาจะชัดเจน
สวัสดีค่ะน้องโอไก่
ตื่นเต้นมากนะคะจะได้เจอพี่ๆแดนเซอร์ใหม่นะคะตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากครับ รู้สึกว่ามีแรงผลักดันในการทำงานมากขึ้น
วันนี้เป็นวันประชุมใหญ่นะครับผมของไทยโตเกียว
สวัสดีค่ะ มาก่อนเพื่อนนะคะเป็นศิลปินคนแรกค่ะ
กำลังโอนกำลัง
เขาว่าผู้ใดอายุหลายนางเทิงไฟเฝ้า
วันนี้มาครบทุกตำแหน่งนะครับผม นี่ช่างแต่งหน้า ผู้จัดการนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ทีมนักดนตรีเถ่านะครับเนาะ
ป้านาโนตีเถ่ามานะโอ้
นักดนตรีเถ่าคนมาผู้ไทยเถ่านางทางเทิงเนาะ
อันนี้คือคนนุ่มสามารถปีนขึ้นที่สูงได้
ให้โอกาส
คนเถ่าสิ
อีก
สูงว่าได้
ผู้ไทยเถ่านางทางเทิง
ที่บ่
อันนี้เพิ่งเปลี่ยนแล้ว
เพราะยังดอกขั้นยุปวดเข่า
เฮ็ดแนวนางไอ้เนี่ย
เราแคมหมูนะ
เอาเนี่ยก็บ้าแค่หมู รับผู้กองมือเขา
ครับ ไปเหนียวมาก
ห้อนครับห้อน
กี้อาร์มน้ำนะครับผมแล้วก็แดนเซอร์อะประชุมนั่นนะครับวันนี้ประชุมทุกตำแหน่งนะครับผมนี่ก็กำลังมาเรื่อยๆครับผมเพราะว่า
หมักลำไยด้วย
เริ่มเที่ยงเริ่มบ่ายนะครับ วันนี้สวัสดีครับมาแล้วมาผมแล้วก็วันนี้พี่นิงนะครับทุลักทุเลไรนะครับผม ทุลักทุเลไร กำลังลงมาเรื่อยๆทุลักทุเลไร วันนี้ประชุมใหญ่นะครับ ทุกตำแหน่งครับผมประชุมประจำปีก็ว่าได้
มีเวลาแค่วันนี้พรุ่งนี้กับวันนี้
เป็นไหนพี่น้องฤดูกาลนี้มาติดตามชมกันครับ
กินเขาขึ้น คนนั้นไปโรงพยาบาลไหนวะ
เยี่ยมญาติบ่
เออมาเยี่ยมญาตินี่
เยี่ยมญาติอันมาแต่ใส่นอ
มานั่งชื่อรอบตัวประมาณ
เจนนี่ก็รอดตรวจเบาหวานมาท่าน
โรงพยาบาลไหน
พวกกีตาร์กันเลยมันพาตรวจดันความดัน
ด้วยน้ำมือพวกเนี่ย
มันบ่มีรถมอเตอร์ไซค์ไปหาอยู่
มานั่งปูสาดกินเขาอยู่ข้างอาคาร มีแต่ซุ่มมันเป็น โรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวนี้
ลำไยหมอเขามาแล้วเอามาให้เขาแล้วโดน
หมอไม่หมอไม่ใช่
มันลำไยมากินกับเขา มันเดือดแตงโมใบเขาเนาะ มองสุด
มือเขามาประชุมครับ มาทั้ง วะยังเหรอวะ มาบดทีมงาน ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง
กินอะไรอ่ะ
ประชุมเรื่อง วงใหญ่นะครับผมวงใหญ่หาชั่วโมงมาเข้าเจ็ด จัดการยังไงแบบอลังการยิ่งใหญ่ครับพี่น้อง ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
ร้านยางเป็นพรยาง
ตอนนี้นะครับก็ประชุมกันเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเหลือเข้าประชุมทีละกลุ่มทีละฝ่ายนะครับวันนี้นะครับกีตาร์เองก็เพิ่งได้เจอกันกับน้องๆนะครับทั้งหมด 12 คนนะครับน้องๆแดนเซอร์โตเกียวมิวสิกหญิงนะครับผมก็เลยมีของมาฝากน้องเล็กๆน้อยๆนะครับจากป้าฮักนักเชฟนะครับผมจากอังกฤษนะครับก็เป็นเค้กของครูหนึ่งนะครับ คือเป็นเค้กที่พวกเราชอบมากๆนะครับผมแล้วก็กินแล้วไม่อ้วนนะครับของอาจารย์หนึ่งนะครับผมแล้วก็อาจารย์หนึ่งตั้งใจทำมาให้เราอย่างพิถีพิถันนะครับงานเค้กที่พิเศษแบบนี้นะครับกีตาร์ก็จะมามอบแล้วก็รับขวัญน้องๆแดนเซอร์หญิงโตเกียวมิวสิกนะครับไปกันครับ จะกลับมาเหรอ สวัสดีนะคะ มีขนมมาต้อนรับน้องๆเล็กๆน้อยๆนะครับ
ว้าว
จากป้าเป็นนักเชฟนะครับ
ว้าว
นะครับไม่อ้วน low fat แล้วก็อร่อยมาก
พอทำกินออกเลยเอาเลย
ทุกคนยินดีต้อนรับนะ
ไง
เจ้ามัน
ได้
จิตใจบ่สะอาดบ่บริสุทธิ์
อ่างแต่เพิ่นว่ามาประชุมใหญ่เนาะอย่างคนมาหัวมาประชุมเนาะใส่
โอ้ยผู้บริสุทธิ์
ใส่สูทใส่หยังเนาะ หันหน้ามาดู หันหน้าแบบเต็ม
พอจังสิเนาะ
ๆโอ้ หยาดหมูล็อกได้พร้อม
บ่เจอพี่
กางเกงล็อกได้พร้อม
นี่จะเบิ่ง
หยาดคนมาหัวมาประชุม
แล้วโตโน่ไทยแลนด์
ได้อยู่ใส่ขันนี้เห็นทั้งสิ่ง
เอานี่ <laughs> เอ้ยยังซ่าอยู่ยังซ่าอยู่
ได้อยู่ยังได้อยู่
เขาหามยางจักมืออะไรเนี่ย
ก็ไม่รู้บอกว่าหมอว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆ
อันนี้มันเท้าเป็นอะไรครับ
มันบวมมันเคล็ดมันว่าเส้นเอ็นมันบวมมันบวมแบบบวมที่แบบว่า ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเป็นเลยนี่ครั้งแรก
บอกนะว่าเดินสะดุดหอยทาก
พามไม่ใช่เดินสะดุดขาตัวเองเอาเราเล่น
โอ้หนักกว่าเดิมอีก
ตีลังกาก็ฝึกอะไรฝึกยิมแล้วมันเขาเรียกว่าไงมันก็เป็นอุบัติเหตุเนาะเพราะว่าเราอยากเพิ่มความสามารถของตัวเองอันเนี้ย
โอเคครับที่หายไปไวครับผม
ขอบคุณครับ
หมายถึงหายไปจากโลกเฮ้ยว้าวเรียนครับหายไปไวครับ